ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแฟชั่นบันลือโลก
แฟชั่น
เราจะให้มันบานแบบ
ระวังหัวค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หวานมากฉันจะพูดเลยว่าหวานมาก อย่างผู้หญิงคือเราต้องรู้กันอยู่ว่าชอบอวดเรื่องของกระเป๋าเรื่องรองเท้า แล้วผู้ชายเขาอวดอะไรกัน เฮ้ยพี่ขำจนหนูคิดลึกเลยอะภารกิจของเราคือ ตาสีใส่ Season 5 เย้ เรามาดูของรางวัลกันค่ะ จูบการกุศลจากแม่บ้านมีหนวดค่ะ ทีมงานไม่ได้ถามกูเลย เฮ้ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอที่ฉันถือพรหมจรรย์
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจเธอแย่งไป ครองฉันเข้าใจ